สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูองุ่นแปลงทดลองหรือแปลงสาธิตของไร่องุ่นสุทธิดานะคะ องุ่นรอบนี้เพิ่งพรุนหรือตัดแต่งกิ่งไปเมื่อวันที่ 11 เมษาที่ผ่านมานะคะ อายุจะได้ประมาณ 20 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยอด กันใกล้ๆเลยค่ะ แล้วก็ช่อดอกนะคะ ช่อดอกรอบนี้ก็ ถือว่า ยาว แล้วก็ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เราทดลองทำหน้าร้อนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ยอดสวยนะคะ แล้วก็ช่อดอกก็ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ รอบนี้ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ องุ่นพันธุ์นี้เป็นองุ่นพันธุ์ Beauty Seedless นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม